ก็งานในวันนี้เนี่ยเรามีชื่อว่างาน Osram LED Party นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ น้องๆนะครับ ในธุรกิจอะไหล่รถจักรยานยนต์แล้วก็บิ๊กไบค์ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ได้สละเวลาอันมีค่านะครับ มาร่วมงานกับเราในวันนี้ครับ ในช่วงแรกก็จะเป็นช่วงจาก Osram นะครับ โดยมีทางคุณปอจาก Osram นะครับ เข้ามาช่วยบรรยายในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญคุณปอ Osram นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับคุณโจ วันนี้จะขออนุญาตถอดแมสนะครับ ก็จะได้สะดวกมากขึ้นต้องขอบคุณ คุณโจนะครับ เจ้าของ Magnum รูปหล่อท่านนี้นะครับ <laughs> ในการที่จัดงานวันนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วผมจะขอ เชิญนะครับ คุณวานะครับ เพื่อนร่วมงานของผมนะครับฝ่ายการตลาดเข้ามาช่วยร่วมบรรยายนะครับผมครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายเกี่ยวกับสินค้าหลอดยนต์หลอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับของ
สวัสดีค่ะสวัสดี
Osram นะก็ยังไงเดี๋ยวส่งไม้ต่อให้ทางคุณว้าเริ่ม นำเสนอสินค้าหลอดไฟมอเตอร์ไซค์ Osram นะครับผมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ อันนี้ได้ยินกันนะคะ โอเคค่ะ วานะคะเป็น Marketing จาก Osram นะคะ วันนี้ระหว่างที่พี่ๆกำลังทานอาหารเนี่ย ก็จะขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับสินค้าของ Osram ไปพลางๆนะคะ เริ่มต้นนะคะวาก็อยากจะเล่าว่า Osram ของเราเนี่ยเป็นใคร ก็คือเราเป็นผู้ผลิตหลอดไฟสำหรับยานยนต์นะคะ จากประเทศเยอรมนีค่ะ สินค้าของเราเนี่ยมีทั้งหลอดไฟหน้ามอเตอร์ไซค์ หลอดไฟหน้ารถยนต์ หลอดไฟหน้ารถบรรทุกเลยนะคะ
พี่ๆทุกท่านทราบไหมครับว่าหลอดไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย มีขั้วหลอดชนิดขั้วหลอดอยู่2ประเภทไหนใครตอบได้บ้างว่ามีขั้วหลอดชนิดขั้วหลอดไหนบ้างเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมเดินตามโต๊ะเนี่ยอาจจะมีใบ้ไปแล้วด้วยถ้าใครตอบได้เนี่ยเดี๋ยวน้องๆเตรียม standby เรื่องของรางวัลเลยครับ ขอตัวแทนหน่อยครับน้องๆทีมงาน Magnum ครับ ไหนใครตอบได้ยกมือหน่อยครับพี่ท่านนี้เลยครับ ขั้วแรกครับขั้วแรกครับ ขั้วสามขานะครับหรือ HS1 ครับขอของรางวัลให้พี่ท่านนี้หน่อยครับโอ้เก่งมากเลยครับผมครับขอบคุณมากครับใครได้ใครตอบได้อีกยังไงเดี๋ยวผมขอส่งไม้ต่อให้ทางคุณทิวันนำเสนอสินค้าอื่นๆจากทาง Magnum นะครับผมขอบคุณมากครับ
ผมในนามตัวแทนของบริษัท Magnum ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสมาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Osram ด้วยนะครับที่จัดทีมงานมาช่วยเรานะครับ ก็ ผมขอเริ่มจากตัวแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็หัวเทียนของ Magnum ซึ่งอยู่ในตลาดมานานนะครับก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับโดยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจุดเด่นก็คือจะเป็นสินค้าที่ทำในประเทศไทยแล้วก็รับประกัน 1 ปีเต็มนะครับโดยจะมีครบทุกรุ่นทุกไซส์สำหรับมอไซค์ที่อยู่ในตลาดเมืองไทยนะครับโดยตัวหลักๆของเราก็คือตัว YTX 5 นะฮะใส่พวก Wave Dream Sonic สตาร์ทมือนะครับมอไซค์เล็ก 150 cc 100 cc ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยที่เป็นตัวหลักที่เราขายก็คือพวก YTX 9 นะฮะก็จะใส่พวก Big Scooter นะฮะก็จะใส่ได้พวก XMAX NMAX อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตัว 10 แอมป์ที่จะใส่พวกตระกูล CB ต่างๆนะครับ CB 500 CBR 650 นะครับแต่ตัวไฮไลท์ที่สำคัญของเราก็คือตัว 12 ที่จะใส่พวก Ducati ตัว Vespa ตัวใหญ่นะครับฮามาริโอนะครับ
เท่ากับว่ามีผลิตทั้งหมดเลยใช่ไหมครับคุณโน้ตตั้งแต่ 5 แอมป์ไปจนถึง
ใช่ครับใช่ครับ 14
14 แอมป์เลยนะครับ
ใช่ครับ แต่มันจะเยอะก็เลยไม่สามารถจะไฮไลท์ได้หมดเพราะเดี๋ยวมันจะเกินเวลาไปนะครับก็ตัวที่เราขายเป็นหลัก
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
นะฮะยังไงผมขอส่งผ่านให้คุณโจส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็ในส่วนของผมนะครับก็ของรางวัลเขาแจกไปหมดแล้วครับอาจจะไม่เหลือแล้ว ก็จะเป็นการแนะนำสินค้าคร่าวๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นสินค้าไม่ใช่หมวดใหม่นะครับเรามีจัดจำหน่ายมานานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการเพิ่มแบรนด์เข้ามานะครับก็คือในหมวดของน้ำมันหล่อลื่นหรือว่าน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยผมมั่นใจว่าพี่ๆทุกท่านต้องมีใช้ที่ร้านอยู่แล้วนะครับเป็นสินค้าที่ขายง่ายขายไวนะครับในส่วนของ Magnum เรานั้นนะครับก็มีจัดจำหน่ายน้ำมันเครื่องปัจจุบันนะครับทั้งหมด2แบรนด์นะครับ แบรนด์แรกเดี๋ยวเต้โชว์หน่อยครับแบรนด์แรกก็จะเป็น โมตุนนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าทุกท่านคงรู้จักกับแบรนด์นี้อยู่แล้วเนื่องจากทำตลาดมาระยะเวลายาวนานนะครับ โมตุนนี่เป็นแบรนด์น้ำมันเครื่องจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ บันเนี่ยมี blend อยู่หลายที่นะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยจะนำเข้ามาจากเวียดนามนะครับเนื่องจากว่าใกล้ของเราสุดนะครับสำหรับในแบรนด์ที่2นะครับก็จะเป็นอิเดมิสึนะครับอะไรเงี้ยครับคือเป็นน้ำมันที่คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องคุณภาพแน่นอนในนี้รับประกันได้นะครับส่วนข้อดีหรือ selling point จุดขายของอิเดมิสึก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องราคานะครับกับส่วนลดที่พี่ๆจะได้รับนะครับเนื่องจากว่าทางอิเดมิสึเนี่ยทำราคามาค่อนข้างจะโอเคนะครับอยู่ในระดับที่คนใช้มอเตอร์ไซค์ทุกคนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ผมขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไว้ก็ได้สละเวลานะครับ ในช่วงเย็นมาทานข้าวกับเรานะครับ จริงๆก็ เราไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราอยากจะเจอพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็อยากจะ ตอบแทนอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราพอที่จะทำได้นะครับ ในการมาทานข้าวมื้อเย็นมื้อนี้นะครับ ก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทาง Magnum จะได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับ จากพี่ๆนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ ในตลอดไปนะครับไงต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับครับ